อันนี้ก็พามาชมตัว P สี่ร้อยสิบ ถุงลมนะครับอ่า ซี พี สิบเก้า <laughs> กองอากาศอยู่ข้างหลังเลย พี่สตาร์ทได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เออสตาร์ทเฉยๆแต่ไม่ได้ ครับเดี๋ยวพี่ยาวสตาร์ทให้เอ่อให้ชมให้ชมฟังเสียงมัน อ่าสุดยอดแล้ว ตรงนี้มี option ครบนะครับนี่มี สปอตไลท์ข้างล่างนะครับไฟตัดหมอกนะครับ P สี่หนึ่งศูนย์ อ่า มีป๊อกแป๊กด้วยนะครับ ถังน้ำมันสองฝั่ง แหมเสียงเอกลักษณ์จริงๆ เป็นช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับนะรุ่น เอ็ม เอ็น เอ นะครับ เออ ใส่ <laughs> พอดีแกนัดมาเจอกันครับผมไม่ได้เจอกันนานก็เลย มาเจอแกนะครับ แต่ก่อนแกแกขับหัว G อ่าเปลี่ยนมาเป็นตัว P นะครับ โอ้หล่อเลย โอ้ โหดุมทำสีแดงด้วยนะครับโอ้ทำสีแดงเอ่อ กระทะอัลโคด้วย ผมขึ้นดูภายในได้ไหมพี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มาดู option <laughs> โอ้เบาะหนังด้วยนะครับนี่ อ๋อมีถ่ายเทน้ำหนักนะครับแล้วก็ยกล้อนะครับ อ๋อมีฮิวโฮด้วย อ่าแล้วก็ตัดอ่าป๊อกแป๊กนะครับอ่า โห แอร์นะครับไฟ วิทยุนะครับโหหน้าจอเป็นสีด้วย นี่หน้าจอเป็นโลโก้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อถนน option มีเบรกไอเสียนะครับ cruise control นะครับแล้วก็ ยกระดับแชสซีขึ้นแชสซีลงนะครับแล้วก็มี พี ที โอ ด้วยนะครับ มีไฟหน้านะครับฉุกเฉินนะครับ อันนี้ปรับมุมมองกระจกนะครับซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เป็น สิบเก้า เอ็น ครับคันนี้เป็น สิบเก้า เอ็น แต่ option นี่ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ เนี่ยพี่ยาวพี่ยาวนะครับคนหล่อของเราเองนะครับต้องขอบคุณพี่ยาวด้วยนะครับ ให้ให้ได้ถ่ายนะครับ อ่า โอ้โหภายใน มีไฟนี่ด้วย <laughs> โอ้สุดยอดเลย อ่ะไปเดี๋ยวเรา ลงไปคุยกับแกนะครับ อ่ะขออนุญาตดับเครื่องนะครับ อ่าปิด โหสุดยอดเลยรถคันนี้โอ้ ออปชั่นเต็มนะครับแล้วเป็นหน้าจอแบบเป็นดิจิตอลด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ ไฟออปชั่นข้างล่างก็ครบด้วยนะครับ
อันแบบเดียวกันเลย
อ๋อจะใช้ก็คือมาแทนปุ่มนี้แต่ใช้รีโมทแทนได้นะครับ
ใช้ได้
อ๋อเป็นอ๋อเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ
เป็นแม่เหล็กดู
แต่ก่อนนะผมเคยทำนะมันจะติดตรงเนี้ย นี่ไง <laughs> มันติดนะครับมันเป็นแม่เหล็กนะครับคือหัวจะเป็นแม่เหล็กสามารถกดได้เลยนะครับโอ้สายยาวอ่ะ อันนี้คือเรากดปุ่มนี่คือ อ๋อตรงนี้
อ่านี่กดกดให้ไฟติดก่อน
ก่อน อ๋อแล้วก็กดปุ่มนี้คือปุ่มขึ้น
อ่า กดขึ้นกดลง
ไอ้ยายอดอันนี้คือ
นี่แต่ตัวยกล้อคือว่าเราต้องไปกดตัวนู้นตัวเดียว
อ๋อนี่คือกดลง
อ่า
นั่นนะลงแล้วลงแล้วลงแล้วโหสุดยอดอ่ะ ถ้ากดหยุดก็คือกด stop นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โหความรู้ใหม่เพราะรุ่นนี้ เห็นมาหลายคันแล้วเพิ่งเพิ่งจะได้รีวิวนะฮะเพราะว่า มีแต่ next gen หมดแล้ว โหสายยาวนะครับสุดยอดเลย อ่ะโอเคพี่ ยังไงก็ขอบคุณพี่ยาวนะครับให้ความรู้นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ